สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเก๋งเข้าใหม่นะคะ เป็น TOYOTA VIOS 1.5E เกียร์ออโต้ปี 2016 นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะ และตัวด้านหน้ารถกันนะคะ ส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ด้านหน้าพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะ รถเป็นสีขาวสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนของล้อแม็กและยางนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกเดิมๆมาจากศูนย์เลย ภายในนะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ วิทยุ CD MP3 นะคะ เกียร์ออโต้ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะคะ เป็นเบาะใหม่ๆ ไม่มีย่นไม่มีเขียวเลยนะคะ ลูกค้าไม่มียุบเลยนะคะ เบาะ สวยมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นคอนโซลสีดำเหมือนกันนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงิน เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ ไฟก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็มีสติกเกอร์ Vios นะคะ โลโก้ Toyota นะคะ แล้วก็เป็นตัว E นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือกำลังมองหารถเล็กๆ เอาไว้ใช้งานนะคะ แอนก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นให้ 2.79% นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามแอนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0830560474 นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ